ธยม เราต้องการให้เด็กที่เรียนมัธยมทั้งม.ต้นม.ปลายเนี่ยได้มาเห็นว่าอาชีวะเป็นยังไงบ้าง ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองทั้งครูอาจารย์ก็จะได้มาเห็นได้มาพูดคุยกับทางเด็กอาชีวะที่อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็จะได้มาคุยกับพี่ๆอาชีวะนะครับ นั่นคืออันที่สอง อันที่สามเป็นวัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าการมาครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้เชิญชวนวิทยาลัยของเรามาจากทั่วประเทศ นั้นครูอาจารย์ปกติก็ไม่ค่อยได้พบกัน ครั้งนี้ก็จะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เด็กอาชีวะรอบนี้ก็จะมาหลายพันคนก็จะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ชุดที่สองผัดไทย30หอย30ผูกกันมาเลยคู่เนี้ยอุปกรณ์ด้วยนะ
แบบเอาแบบคน อ๋อเป็นปลากระเบน แล้วทำไมต้องใส่น้ำแข็ง จะได้เย็นพูด แล้วในนี้มี
ประโยชน์ในด้านคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ มีแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน A วิตามิน B2 วิตามิน C ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสารต้านวิทยาลัยนะคะที่จะ
ถ้ากินแทนข้าวได้ไหม
ออกกินเป็นอาหารว่างได้ค่ะ แทนข้าวไม่ได้
แล้วก็มีเด็กที่จบอาชีวะแต่ละปีเนี่ยปีประมาณ ร่วม 300,000 คนทั้งปวช ปวส เด็กที่จบไปเนี่ย สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เยอะแยะมากมาย เรียกว่าเด็กอาชีวะไปสร้างชาติได้อย่างเยอะแยะมากมายทั้งอดีตแล้วก็ในอนาคต